สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ท่ามกลางแรงเทขายจากการลงทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ซึ่งเมื่อวานนี้ขายออกอยู่ที่ สามจุดสี่หก ตัน ปัจจุบันถือครองที่ เก้าร้อยสามสิบสี่จุดหกห้า ตัน ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Trade Balance ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Crude Oil Interest ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Employment Claim คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ Final Wholesale Interest เอ็ม แอล เอ็ม คาดการณ์ว่าจะออกมาใกล้เคียงเดิม ด้านภาพรวมดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาที่ในระยะสั้น ก่อนกลับมาปิดเหนือระดับ หนึ่งร้อยสี่ โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์แปด จุด และเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งร้อยสี่จุดสาม ถึง หนึ่งร้อยสามจุดหกหก จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์ห้า จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุด ทางด้านเศรษฐกิจประเทศไทยคาดการณ์ว่าภาคการส่งออกในปีนี้จะหดตัวอยู่ในช่วงติดลบถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ค่าเงินบาทยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางอ่อนค่า นอกจากนี้คาดว่าราคาค่าเงินบาทอาจจะได้รับผลกระทบจากภาวะการเมืองในประเทศไทยด้วยส่วนหนึ่ง โดยค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาที่ระดับ สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และคาดว่าค่าเงินบาทจะมีแนวต้านสำคัญในระยะสั้นที่ระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ ซึ่ง หากค่าเงินบาทสามารถทะลุ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ขึ้นมาได้ในเชิงเทคนิคน่าจะมีโอกาสอ่อนค่าต่อเนื่อง โดยคาดว่าวันนี้กรอบการเคลื่อนตัวของค่าเงินบาทจะอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ภาพรวมค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องติดต่อกัน สาม วัน ส่งผลให้ราคาทองคำขายทองคำไทยกลับมาทรงตัวอยู่แถว สามหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำ แม้ว่าราคาทองคำตลาดโลกจะปรับตัวลง แต่ราคาทองคำไทยยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ เนื่องจากการอ่อนค่าของค่าเงินบาท ขณะที่น้ำมันในตลาดโลกทรงตัวอยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรล วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงทางเทคนิคทองคำยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง ซึ่งบ่งชี้ว่าราคาทองคำจะยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาลงในระยะสั้น โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีการเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ